ค่ะ สวัสดีค่ะเด็กๆ สำหรับคลิปวิดีโอคลิปนี้มาพบกับวิชาพระพุทธศาสนาหน่วยการเรียนรู้ที่สองเรื่องพุทธสาวกชาดกและพุทธศาสนิกชนตัวอย่างของนักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่หนึ่งนะคะ คลิปนี้เป็นตอนที่สามแล้วนะคะสำหรับหน่วยการเรียนรู้นี้ตอนที่สองเด็กๆยังจำได้ไหมว่าคุณครูสอนเด็กๆเกี่ยวกับเรื่องอะไร จำได้ไหมคะ อ่าตอนที่สอง คุณครูสอนเกี่ยวกับเรื่อง เรื่องพ่อค้าใช่ไหมคะเรื่องพ่อค้าผู้พยายามหรือวันวันนุปทาชาดกนั่นเองพ่อค้าผู้พยายามในคลิปวิดีโอที่แล้วเป็นยังไงคะเป็นเรื่องราวเกี่ยวกับพ่อค้าเป็นไงคะเดินทางไปค้าขายใช่ไหมคะอ่าเขาเดินทางไปค้าขายแล้วก็เขาเจออะไร อ่าก็เจออุปสรรคใช่ไหมอ่าเขาเจอเรื่องของอากาศร้อนต้องเดินทางเป็นไงอ่าจะต้องเดินทางไป ตอนกลางวันหรือกลางคืนคะต้องเดินทางไปตอนกลางคืนเพราะกลางวันอากาศร้อนมากเป็นเรื่องราวเกี่ยวกับพ่อค้าผู้ที่มีความพยายามใช่ไหมคะพยายามเรื่องอะไรคะพยายามเรื่องเกี่ยวกับการขุดน้ำเพื่อที่จะประทังชีวิตใช่ไหมอ่านั่นเองก็เรื่องเกี่ยวกับความพยายามอยู่ที่ไหนก็บอกว่าความสำเร็จอยู่ที่นั่นนั่นคือคลิปวิดีโอตอนที่สองสำหรับตอนนี้คุณครูบอกแล้วว่าวันนี้เรามาพบกับเรื่องของใครคะ เป็นเรื่องของสุวรรณสามยอดกตัญญูนั่นเองหรือสุวรรณสามชาดกนั่นเองเด็กๆคะเรื่องนี้น่าฟังมากๆเลยคุณครูชอบมากที่สุดเลยเรื่องนี้นะเดี๋ยวเด็กๆมาฟังพร้อมกับคุณครูเลยค่ะเดี๋ยวคุณครูจะเล่านิทานเรื่องสุวรรณสามให้นักเรียนฟังว่าสุวรรณสามเนี่ยเขาเป็นเด็กอย่างไรนะคะอ่าพร้อมพร้อมพร้อมแล้วหรือยังคะ ถ้าพร้อมแล้วเรามาฟังนิทานกันเลยค่ะ สุวรรณสามเนี่ยเป็นบุตรของฤาษีสามีภรรยาคู่หนึ่งซึ่งอาศัยอยู่ในป่าวันหนึ่งวันหนึ่งฤาษีก็ทั้งสองก็ออกไปหาอาหารในในระหว่างนั้นฝนตกลงมาอย่างหนักมากเลยค่ะ ฤาษีทั้งสองก็เอ่อ ทั้งสองจึงเดินเข้าไปหลบฝนใต้ต้นไม้บนจอมปลวก ซึ่งมีงูเห่าอาศัยอยู่ งูเห่าเนี่ยได้พ่นพิษใส่ตาของพระฤาษีทั้งสองจนตาบอดสนิท จึงไม่สามารถออกไปหาอาหารเองได้สุวรรณสาม จึงเป็นผู้ดูแลรับใช้บิดามารดาเพื่อตอบแทนพระคุณนะคะสุวรรณสามก็ไปตักน้ำไปหาผลไม้เพื่อมาดูแลพ่อแม่ที่เป็นยังไงคะพ่อแม่ที่ตาบอดโดนอะไรกัดคะโดนอะไรพ่นพิษใส่โดนงูพิษนั่นเองนะคะสุวรรณสามก็ต้องไปหาอาหารให้พ่อแม่เอง วันหนึ่งมีพระราชามาล่าสัตว์ในป่าที่สุวรรณสามและบิดามารดาอาศัยอยู่ ในเวลาเดียวกับที่สุวรรณสามออกไปหาอาหารให้บิดามารดา สุวรรณสาม จึง สุวรรณสามเนี่ยเป็นผู้ที่มีจิตเมตตาต่อสัตว์ป่าทั้งหลาย เมื่อสุวรรณสามเดินทางไปในป่าจึงมีฝูงสัตว์เดินตามตลอดเวลา พระราชาจึงยิงธนูด้วยลูกศรอาบยาพิษใส่สุวรรณสามที่กำลังตักน้ำท่ามกลางฝูงสัตว์อยู่ที่ริมน้ำด้วยความเข้าใจผิด นะคะอ่ามาดูเกิดอะไรขึ้นอีก พระราชาผู้พระราชารู้ว่ายิงถูกมนุษย์จึงเดินมาหาสุวรรณสาม และบอกว่าตนเป็นพระราชาแห่งเมือง พาราณสี พร้อมกับถามว่าท่านเป็นใคร มาทำอะไรอยู่ในป่านี้ สุวรรณสามได้เล่าเรื่องราวของตนให้พระราชาฟังและรำพันว่า หากตนตายไปบิดามารดาก็ต้องตายตายไปด้วยเพราะ จะไม่มีใคร ดูแล หาอาหารให้รับประทานแล้วสุวรรณสามก็เป็นยังไงคะ สลบไปเพราะว่าถูกยิงด้วยลูกศรที่อาบยาพิษนะคะเมื่อพูดจบสุวรรณสามก็สลบไปเลย อ่ามาฟังตอนต่อไปว่าเกิดอะไรขึ้นอีก พระราชารู้สึกเสียพระทัยที่ทำร้ายสุวรรณสาม ซึ่งเป็นผู้ที่มีความกตัญญูและคิดว่าสุวรรณสามตายแล้ว จึงเดินทางไปหาบิดามารดาของสุวรรณสามและก็เล่าเรื่องราวให้พ่อแม่ของสุวรรณสามฟัง พ่อแม่ของสุวรรณสามเนี่ยเศร้าใจเป็นอย่างมากและขอให้พระราชาพาพาไปหาสุวรรณสามด้วยความอาลัยเมื่อไปถึง ทั้งสองจึงเอามือลูบคลำสุวรรณสามและรู้สึกว่าตัวยังอุ่นๆเมื่อรู้ว่ายังไม่ตายจึงได้ตั้งจิตอธิษฐานค่ะเด็กๆอ่าพ่อแม่ของสุวรรณสามก็ตั้งจิตอธิษฐานตั้งจิตอธิษฐานว่า สุวรรณสามลูกเราประพฤติดีมาตลอด มีความกตัญญูกตเวทีต่อบิดามารดา ขอให้พิษจากลูกศรจงหายไปเถิด อ่านี่คือเอ่อพ่อกับแม่ตั้งจิตอธิษฐานลูบคลำหัวของลูกด้วยความอาลัยรักนะคะ สุวรรณสามจึงฟื้นขึ้นมาด้วยแรงอธิษฐานนั้น พระฤาษีหรือพ่อแม่ของสุวรรณสามทั้งสองก็กลับมามองเห็นเหมือนเดิมแปลกไหมคะอ่านี่คือเป็นเรื่องนิทานเรื่องเล่าเนาะพระราชาจึงขอโทษสุวรรณสามและสัญญาว่าจะรักศีลไม่เบียดเบียนฆ่าสัตว์อีกต่อไปเห็นไหมคะอ่าทำผิดแล้วเราเป็นไงคะเราก็สามารถที่จะกลับตัวกลับใจเป็นคนดีได้ไม่มีอะไรที่มันสายเกินไปเห็นไหมคะอ่านิทานเรื่องนี้หรือชาดกเรื่องนี้สอนให้รู้ว่าผู้ที่มีความกตัญญูรู้คุณบิดามารดาจะได้รับการช่วยเหลือและรักษาไม่ให้ตกในทางที่ต่ำเห็นไหมคะก็สอนให้เป็นไงคะเรื่องนี้ จากนิทานเรื่องสุวรรณสามสอนให้เด็กๆเป็นยังไงคะต่อบิดามารดา สอนให้เด็กๆมีความกตัญญูต่อพ่อแม่แล้วเด็กๆทำแล้วหรือยัง สิ่งที่เด็กๆจะทำได้เรื่องของการกตัญญูก็คือเป็นไงคะเด็กๆตั้งใจเรียนหนังสือช่วยพ่อแม่เท่าที่ทำได้ดูแลพ่อแม่ยามเจ็บป่วยนะคะ หรือช่วยทำงานบ้านเล็กๆน้อยๆที่เราสามารถทำได้ไม่ดื้อไม่ซนนะคะแค่นี้ก็พ่อแม่ก็ ภูมิใจแล้วนะคะเด็กๆก็เอาแบบอย่างที่ดีของเด็กน้อยสุวรรณสามนี้ไปประพฤติไปปฏิบัติในใช้ในชีวิตประจำวันกันนะคะเพราะนิทานเรื่องนี้บอกว่า จะไม่ตกในที่ต่ำหมายความว่าถ้าเราจะลำบาก ความดีที่เรากตัญญูต่อพ่อแม่เนี่ยก็จะทำให้เรามีความเจริญเจริญยิ่งขึ้นอ่ะสำหรับคลิปวิดีโอคลิปนี้นะคะเดี๋ยวเด็กๆเข้าไปอ่านในหนังสือวิชาพระพุทธศาสนาของป .หนึ่ง ได้ได้เพิ่มเติมนะสำหรับวันนี้คุณครูก็ขอจบการนำเสนอเพียงแค่นี้สวัสดีค่ะ